สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์วันนี้เราจะพามาดูรถคอกกันบ้างนะครับรถคันนี้เป็นรถของ โรงกลึงอู่ช่างเตี้ยนะครับอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นรถใช้ ขนวงล้อนะครับก็คือที่โรงกลึงเขาจะรับผลิตวงล้อรถไถใหญ่ประมาณนี้นะครับและก็ ผลิตเครื่องพ่นยาการเกษตรนะครับสำหรับติดตั้งในรถไถด้วยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ทำการเกษตรแนวๆนี้นะครับอยากได้ อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงนะระบบใหม่ๆก็ลองติดต่อ เขาได้ทางหน้าแฟนเพจนะครับก็เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงเลยรุ่นนี้ก็เขามีระบบการจัดส่งทั่วประเทศนะครับก็ติดต่อเขาได้ทาง หน้าแฟนเพจเขาได้เลยนะครับก็เป็น น้องใหม่ใจดีครับแล้วก็น้องช่างต้อมนะครับก็เป็นผู้บริหารก็คุยง่ายนะครับคุยง่ายเลยก็ลองติดต่อสอบถามเขาดูได้ครับ ถ้าสนใจนะก็บอกว่า เห็นผ่านงานทางช่อง YouTube ของร้านนวลจันทร์มานะครับก็อาจจะได้ราคาพิเศษนะอันนี้ไม่แน่ใจนะพี่ต้องคุยกันเองเนาะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ของร้านเราให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่ม ดูระบบรถเครื่องเสียงคันนี้กันเลยนะครับว่าเขาใช้ระบบอะไรบ้างนะคันนี้ก็จะมีติดตั้งฟิวหน้ารถนะครับแยกเป็น2ตัวนะครับแล้วก็ลำโพงหน้ารถนะฮะ ลำโพงหน้ารถก็จะมีลำโพงเป็น8นิ้ว ยี่ห้อ G1 แล้วก็เสียงแหลมจะเป็นยี่ห้อไฟนะฮะ อันนี้จะทำเป็นแนวเสียงดังฟังเพราะนอกรถนะครับแล้วก็จะมีปาร์ตี้บ้างแต่ว่าไม่ใช่ทำเป็นแนว โวยวายเหมือนเมื่อก่อนแล้วอันนี้จะเป็นแนวสุขุมนุ่มลึกแล้วก็โจทย์ของลูกค้าก็คือจะต้องใช้เดินทางไกลนะเพราะว่าต้องไป อันนี้เขาจะส่งของทั่วประเทศด้วยนะครับ มันจะมีเริ่มจากติดแผ่นแดมนะครับแผ่นแดมที่ประตูแผ่นแดมที่พื้น แผงหลังนะครับแล้วก็ แดมหลังคาอันนี้จะใส่รายละเอียดครบๆเลยนะครับ รถคันนี้จะทำเป็นแนวเสียงก็คือเป็นเสียงดังฟังเพราะนอกรถนะฮะใช้ในการขับรถที่ฟังเพลงแล้วให้มันมีการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ส่วน นานๆครั้งก็จะมีการเปิดแบบนั่งฟังปาร์ตี้นอกรถบ้างนะครับแต่อยากได้แนวเสียงที่แบบสุขุมนุ่มลึกกว่าเดิมแล้ว เดิมเจ้าของรถคันนี้ก็จะติดตั้งกับเราไป คันหนึ่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นก็จะเป็นแนววัยรุ่นนะครับวัยรุ่นก็จะเป็นเสียงดังฟังชัด ดังสนั่นลั่นป่าอะไรประมาณนั้นก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแนวเป็นแนวเสียงดังฟังเพราะนะขั้นตอนการทำประตูนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับการแนวทำเสียงดังฟังเพราะนะครับ ก็จะต้องดูตามเพื่อนๆก็ดูตามสไลด์ที่เราให้ดูเลยครับก็ขั้นตอนเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าเอาแผงประตูไปทำเป็นครึ่งท่อนแล้วไปติดใส่แล้วลำโพงติดตั้งแบบแขวนลอยแล้วมาบอกว่าเป็นเสียงดังฟังเพราะนี่ไม่ใช่เลยนะครับ ก็จะมีคันนี้ก็จะมีขึ้นหูช้างหูช้างจะขึ้นสดไม่มีงานสำเร็จนะครับ สำหรับรีโว่เนี่ยทำยากมากๆเลยนะครับถ้าท่านใดที่สนใจอยากทำเนี่ย ค่าจ้างจะแพงแล้วก็ต้องจอดรถทำนะวันเดียวไม่เสร็จนะครับเพราะว่าหุ้มเองก็ไม่ได้ต้องจ้างเขาหุ้มนะ อันนี้ลำโพงเราจะใช้เป็นลำโพงยี่ห้อ G1 นะเสียงกลางนะครับเป็น8นิ้วทั้งระบบเลยนะครับแล้วก็ เสียงกลางรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแก้มบุ๋มนะครับเป็นแนวเสียงดังฟังเพราะตรงๆเลยที่เขาผลิตออกมาเลยครับแล้วแต่เราจะใช้ match กับเสียงแหลมที่เป็นยี่ห้อ Flag นะครับเพราะว่าเรา test ดูแล้วว่า เสียงแหลมยี่ห้อ Flag เนี่ยจะมีประกายเสียงแหลมที่ดีกว่า ตัว sub เนี่ยก็จะใช้เป็น ยี่ห้อ G1 ด้วยนะจะเป็น10นิ้วแม่เหล็ก180นะครับ ก็ขนาดตู้มีขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็จะต้องมีเบาะนั่งเบาะพิงนะครับเพราะว่า เผื่อมีการเดินทางไกลก็จะมีการมีนั่งมีนอนได้นะครับก็เพื่อให้มันนุ่มๆหน่อยนะครับ ส่วนเครื่องเล่นคันนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องเล่นเดิมเพราะคันนี้จะใช้เป็นบลูทูธเป็นหลักเนาะแล้วก็จะมีคอนโซล pre ก็ pre 7 band แล้วก็ที่วัดไฟแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมี อันนี้จะเสริมไปด้วย ที่ชาร์จโทรศัพท์นะ 3.1 แอมป์ไฟแรงๆเลยสำหรับ การเดินทางไกล จะชาร์จโทรศัพท์ได้นะไม่ต้องไป เสียบที่จุดบุหรี่นะ ก็ แสงสีก็จะมีนิดหน่อยไม่เยอะนะครับคันนี้ก็จะใส่เป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวส่วน power amp นั้นนี้จะใช้ที่ขับ sub เนี่ยจะใช้เป็น power amp ยี่ห้อ G1 1,500 วัตต์ RMS นะครับส่วน power amp เสียงกลางนะครับ อันนี้จะใช้เป็น power amp บราซิลนะครับก็บราซิลก็คือเป็นรุ่น ยี่ห้อของ G1 เหมือนกันเช่นกันนะครับเป็นรุ่น 300.4 ให้กำลังเสียงที่ พลังเสียงนี้ก็ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับสำหรับเหมาะตอบโจทย์สำหรับแนวเสียงดังฟังเพราะนอกรถนะครับเพราะจะได้ทั้งพลังนะครับพลังที่แล้วก็ได้มิติเสียงที่ได้ค่อนข้างดี งานติดตั้งก็จะเป็นแนวเรียบแนวดิ่งนะครับแล้วก็จะ เปิดหน้าด้วยตะแกรงนะครับ ก็จะเนี่ยฮะ หูช้างเนี่ยจะเป็นงานขึ้นสดนะครับไม่ใช่เป็นงานสำเร็จนะครับต้องมีการเย็บมีการขึ้นโครงใหม่นะ สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งใหม่งานแก้ไขนะครับ ที่นี่เรารับหมดไม่ว่าจะเป็นแนวเสียงดังฟังลั่นสนั่นป่าเสียงดังฟังเพราะนอกรถนะครับแล้วก็หรือจะเป็นงานติดตั้ง4ประตูเดิมๆก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ส่วนคันนี้ไม่มีคลิปเสียงให้ฟังนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ารถเขาใช้งานทุกวันเนาะก็ค่อนข้างจะทิ้งรถมีเวลาจำกัดมีเวลาให้เราแค่2วันเองก็อันนี้เราเสร็จงานตอนตี 2เลยลองเสียงไม่ได้เลยนะครับจูนเสียงคร่าวๆหยาบๆไปตอนกลางวัน ตอนคืนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังถ่ายคลิปเสียงไม่ได้เพราะว่ามันจะรบกวนชาวบ้านเขาเนาะ ก็เลยไม่ได้ลองเสียงนะเพื่อนๆ ก็ฝากขออภัยไว้ด้วย ถ้ามีโอกาสเขา แวะผ่านมาใหม่นะฮะผมจะกวักมือเรียกให้เขามาถ่ายคลิปเสียงให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะโอเคก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนยังช่อง YouTube ไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาจะปรึกษาก็ ทิ้งข้อความไว้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะแนะนำให้โทรเลยนะครับ ถ้าพูดคุยปรึกษาเนี่ยโทรจะสะดวกสุดนะครับก็ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-6440504 นะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ